إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความสันติความจำเริญความเอ็นดูเมตตายิ่งจากเอกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ผู้ทรงกรุณาพระองค์ผู้ทรงปราณีบ่าวของพระองค์อยู่เสมอและความสันติสุขประสบแด่ผู้ที่ปฏิบัติตามแนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวิถีชีวิตของผู้ที่ศรัทธาท่านผู้ชมท่านพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ครับจะรอดปลอดภัยทั้งชีวิตทั้งในโลกนี้และก็โลกหน้านั่นก็คือการปฏิบัติตามกิตาบุลลอฮ์นะครับคำสั่งห้ามคำสั่งใช้ จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ปฏิบัติตามแนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวิถีของผู้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมาแล้วซึ่งเป็นบรรดาบุคคลตัวอย่างก็คืออัศฮาบุรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้รับความพอพระทัยจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับทั้งโลกนี้และก็โลกหน้าและวิถีของชาวสลัฟุศศอเลห์นะครับบรรดาผู้ที่ปฏิบัติตามแนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตะบิอีนทั้งหมดนะครับที่ปฏิบัติตามนั่นแหละครับ ความรอดปลอดภัยของชีวิตของเราจึงเกิดขึ้นท่านผู้ชมที่รักของอัลลอฮ์ครับ อิสลามได้ เน้นย้ำถึงเรื่องของการศึกษานะครับดังที่เราได้ รู้จาก5อายะแรกที่อัลลอฮ์ได้ทรงพระเจ้าดำรัสให้ท่านญิบรีลอะลัยฮิสสลามมานำมาบอกกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวิถีของผู้ที่จะได้รับความสำเร็จนั่นก็คือการ เรียน การศึกษาหาความรู้นะครับและเป็นสิ่งที่ ต้นน้ำของการเรียนรู้ก็คือรู้จักอัลลอฮ์และรู้จักรอซูลของพระองค์นะครับชีวิตของเราจะไม่ประสบกับความล้มเหลวนะครับการศึกษาจึงเป็นวิถีทางที่ได้รับผลบุญความดีอย่างมากมายนะครับวันนี้เราคุยกันครับการวางรากฐานการศึกษา ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมณเมือง มะดีนะห์อัลมุนาวะเราะห์เมืองที่ท่านนบีได้เริ่มต้น จากการเผยแพร่อิสลามครับพบกับอาจารย์อาลีสมบูรณ์ครับยะซากัลลอฮุค็อยรอนครับผม
بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ألا وإن أحسن الحديث كتاب الله عز وجل وخير الحج هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار.
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
إخواني في الدين أعزكم الله معاشر المسلمين والمسلمات.
สันติความปราณีและความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องท่านผู้ชมอาจารย์อบูบักร
ครับ อัลฮัมดุลิลละห์ครับ
พี่น้องครับ เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ย ผมได้นำเอาสอง หลักสูตร ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ
ได้ทำการ สอนให้กับบรรดาซอฮาบะห์
ครับ
ได้วางเป็นแนวทางในการที่จะให้ซอฮาบะห์นั้นได้เอาแนวทางนี้เนี่ย ไปยึดถือแล้วก็ไปปฏิบัติ แนวทางแรกนะครับหนึ่งในนั้นก็คือ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ให้ แง่คิด
ครับผม
กับบรรดาซอฮาบะห์
ครับผม
วิธีการสอนของท่านท่านจะสอนไม่มาก
อืมครับผม
แต่ว่า ในความไม่มากเนี่ยจะแฝงไปด้วย วิธีการ
ครับ
หลักการแนวคิด
ครับผม
การปฏิบัติ
ครับ
จนกระทั่งซอฮาบะห์เนี่ยรู้ถึงสิ่งที่ท่านนั้น ต้องการที่จะสื่อสารให้ บรรดาซอฮาบะห์ได้รับรู้
ครับ ครับผม
เพื่อที่จะได้นำไปปฏิบัติและนำไปบอกต่อได้ ซึ่งไอ้เมาอิซอตรงนี้เนี่ย
อืมครับผม
เป็นสิ่งที่ มีประโยชน์ เพราะถ้าหาก เราไปสอนแล้วก็
ครับ
ในนั้นไม่ได้แฝง
<chuckles>
อะไรเลย
คือพูดเยอะ
น้ำจะเยอะ
<chuckles> ท่วมทุ่งเลย ครับผม
น้ำช่วงนี้น้ำเยอะ
<laughs> ครับผม
น้ำมากันทั่ว
ครับผม <chuckles> ครับอาจารย์
น้ำจะเยอะกว่าเนื้อเนี่ย
ครับ ผมก็จับใจความไม่ได้
คนที่จะไปเรียนเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะจดจำหรือว่าจับประเด็นอะไรที่มันมีความสำคัญได้เลย
ครับจับใจความไม่ได้กับเนื้อหาที่จะพูดเลยนะฮะครับ
ท่านนบีสอนไม่เยอะคือสัปดาห์หนึ่งท่านนบีสอนครั้งหนึ่ง
อืมครับผม
ทำฮะละกอ
อืม
มารวมกันที่มัสยิดแล้วก็สอน
มัสยิด ครับ หรือบ้านหนึ่งบ้านใดหรือในบ้านของเขาที่เป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับเพียงแค่หนึ่งอายะห์หนึ่งหะดีษของท่านนบีสั้นๆไม่ต้องเยอะ
ใช่ ใช่ เพราะ เราจะสังเกตได้ว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานอัลกุรอานลงมาเป็นวะฮี
ครับผม ครับ
แล้วก็นำมาให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยผ่านยิบรีลเนี่ย
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับผม
ไม่ได้มาทั้งหมด
ครับ
เป็นกุรอานทั้งเล่ม
อืม ค่อยๆทยอย
ใช่
ครับผม
ทยอยลงมาเนี่ย แต่ละเหตุการณ์แต่ละ เรื่องราวที่เกิดขึ้น
ครับ
ไม่เหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเราอ่านอัลกุรอานแล้วไปเจออายะอัลกุรอานอายะนี้ที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เรากำลังประสบ
ครับ
เรานำมาใช้ได้
ครับ
แต่ถ้ามันไม่เกี่ยวเราต้องย้อนกลับไปดูว่าไอ้สาเหตุของการประทานอายะอัลกุรอานอายะนี้เนี่ย
อืม ครับ
มันสาเหตุที่แท้จริงแล้ว
เกิดจากอะไร อืม
ลงมาเพื่ออะไร
ครับผมเวลาไหนเหตุการณ์ใดใช่ไหมครับผม
ใช่ เพราะฉะนั้น การลงมาแบบกระจาย
ครับ
ในช่วงระยะเวลาที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกแต่งตั้งมาให้ทำหน้าที่เป็นนบีเป็นรอซูลเนี่ย
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับ
จึงมีระยะเวลาที่ยาว
ครับ
นะครับท่านรอซูลก็สอนไม่ได้สอนทั้งหมด
ครับ
ก็สอนในแต่ละช่วง
ครับผม
เวลาที่มีเหตุการณ์ซอฮาบะห์ก็จำได้
ครับผม ครับผม
นักท่องจำหะดีษก็สามารถที่จะจดจำได้
ครับ
ว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทำแบบไหนทำอย่างไรพูดไว้อย่างไร
ครับ ครับ
ยอมรับไว้อย่างไร
ครับ
นะครับ ท่านรอซูลสอน ในหนึ่งสัปดาห์จะสอนแค่ครั้งเดียวแค่วันเดียว
ครับผม
บรรดามุสลิมะ ก็ต้องการที่จะเรียนเหมือนกัน
อืมครับผม
ก็ไปร้องกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาสอนพวกเธอบ้าง
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิ ครับผม
เพราะมันยังมีอาการที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงที่ผ
ครับ ครับ
ู้หญิงจะต้องทำเพราะผู้หญิงไม่เหมือนกับผู้ชาย
ใช่
นะครับ
จะออกนอกบ้าน
ในบางเรื่อง
ครับลำบากใช่ครับผม
การปกปิดร่างกาย การ สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
เรื่องเฉพาะของผู้หญิง
ให้เฉพาะผู้หญิง
อ่ะครับผมเรื่องเฉพาะของผู้หญิง
ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรู้ท่านก็แบ่งเวลามาสอนผู้หญิง
ครับผม อืมครับผม
นะครับโดยการร้องขอของบรรดา อันนิซาอัลมุสลิมีน
ครับผม
ต่อมาประการที่สอง
ครับ
ประการแรกคือสอนน้อยๆแต่ว่าได้เนื้อหาได้สาระ
ครับผม ครับ อืม
เอาไปปฏิบัติเอาไปจดจำ
ครับ
นะครับแล้วก็ทำได้เลยไปบอกต่อได้เลย
เคสสั้นๆ ครับผม
สองคือท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนโดยคำพูด
อืมครับผม
อัลกอล อันนี้เราสามารถเรียกได้ว่ามันเป็น
หะดีษ
สอนด้วยกับหะดีษสอนด้วยกับซุนนะห์ของท่าน
คำกันนะ ครับผม ครับผม
นะครับเพราะซุนนะห์คือคำพูดคือการกระทำคือการยอมรับ
ครับ ครับผม
ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะบอกก่อน ซอฮาบะห์ก็จดจำแล้วก็นำไป
ครับ
ปฏิบัติต่อ
ครับ
ท่านรอซูลจะทำให้ดูก่อน
อืมเป็นตัวอย่าง
เป็นตัวอย่าง
ครับผม
เราจะได้ยินว่า ตัวอย่างนั้น ดีกว่า
พูด
คำพูด
สักร้อยคำหรือมากกว่านั้นก็ตามใช่ไหม
บางคนไม่พูดไง
ครับผม
บางคนพูดน้อยบางคน
ครับ
ไม่ได้ถนัด ทางด้าน
อืม
ของการพูด
ครับ
แต่ว่าทำให้เป็นแบบอย่าง
เป็นตัวอย่าง
ผู้นำต้องทำให้เป็นแบบอย่าง
ครับ อันนี้สำคัญเลยนะ
ใช่
ครับผม
เพราะผู้ที่ตามเนี่ยเขากำลังเรียนรู้จากผู้น
ครับ
ถ้าผู้นำพูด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 อย่างเดียว
ครับ
แล้วไม่ทำ
ครับ
แล้วจะให้ผู้ตามเนี่ย ไปทำตามที่เขาพูดได้ทั้งหมดเนี่ยเป็นไปไม่ได้
หนึ่งก็นึกภาพไม่ออกไม่เห็นตัวอย่างแล้วก็ยังไม่มีแรงจูงใจที่จะทำเลย
ใช่ หรือ ลิมาตะกูลูนามาลาตัฟอาลูน
ครับ โอ้อันนี้หนักเลยนะ <chuckles> อัลลอฮ์
หรือพูดอย่างเดียว
อัลลอฮ์สำทับตรงนี้ไว้ใช่ไหม
แล้วก็ไม่ทำเลย
ครับผม
แล้วตัวอย่างที่จะเอาไปสอนเขาจะให้คนอื่นปฏิบัติตามเนี่ย
อืม ครับ ครับ
มันเป็นไปไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นการกระทำคือ แม่บท
อืมครับผม
การกระทำคือไอ้ตัวพิมพ์
ครับเรียกว่าเป็นพิมพ์เขียวอะ
ใช่
นะครับเป็นจุดแรกเลยนะฮะ
การกระทำคือ
ครับ
มันเป็นตัวอย่างให้ผู้ที่ปฏิบัติตามนั้นได้เห็นถึงผลของการกระทำอ๋อแล้ว
ครับผม
ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ทำแบบนี้ ครับผม
ทำละหมาด5เวลาเพราะได้รับคำสั่งมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ ครับ
ในเรื่องของการละหมาด
อันนี้เห็นภาพตัวอย่างจากท่านนบีเลยและปฏิบัติได้เลย
ใช่ ถ้าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าฉันไปรับ ละหมาดมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา5เวลาพวกท่านจงละหมาดวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง5เวลาแล้วท่านนบีไม่ละหมาด
อืม ไม่มีตัวอย่างสิ
ใช่
ตัวอย่างไม่มีใช่ไหมแต่ท่านนบีทำให้เห็นปฏิบัติให้เห็นเก็บสุนัตละหมาดทั้งหมดเลยอะไรประมาณนี้ครับผม
นั่นคือสิ่งที่เป็นการกระทำของท่านนบีท่านนบีสอนโดยการกระทำของท่าน
อืมครับผมแบบอย่างที่ดีดีกว่าคำพูดครับผม
ต่อมา ท่านนบีสอนด้วยกับการยอมรับเพราะบางสิ่งบางอย่าง อิสลามเนี่ย
ครับ
ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้ทำ
ครับแต่
แต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ไม่ได้ห้าม
อืม
ไม่ให้ซอฮาบะห์นั้นกระทำหรือไม่กระทำใช่มันไม่ใช่ทุกเรื่อง
อันนี้ต้องเน้นว่าบางเรื่องนะ บางเรื่องนะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับผม
ยกตัวอย่างเรื่อง เรา ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่บริโภค
อืม
สัตว์บางชนิด
เช่นอะไรเช่นแย้ ครับ
แต่ว่าบรรดาซอฮาบะห์บริโภค
ครับคือแย้เนี่ยมันสะอาดนะ
ใช่
สะอาดนะครับอยู่ทะเลทรายเขาอยู่
ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ไม่ได้ห้าม
ครับผม แต่บอกว่าอ๋อที่บ้านฉันไม่เคยเห็น <chuckles> ไม่เคยกินฉันไม่เคยกินแบบนี้แต่ก็ไม่อย่างตั๊กแตนอะไรเงี้ยใช่ไหมที่ท่านนบีก็ไม่ได้ทานแต่ซอฮาบะห์บางท่านทาน
ใช่ ท่านนบีก็ไม่ได้สั่งห้ามไม่ให้ซอฮาบะห์นั้น
ครับอันนี้
รับประทาน
หมวดของอุปเครื่องบริโภคนะครับเรื่องของอาหารการกิน ครับผม
อันนี้การเรียนการสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงอยู่ในรูปแบบของการยอมรับของท่านรอซูลซอฮาบะห์จด
ครับ ครับ
จำว่าสิ่งนี้ท่านนบีไม่เคยห้าม
ครับ <chuckles> แต่ถ้ามีซอฮาบะห์บางท่านเนี่ยรู้สึกอายที่
แต่
<chuckles> นบีไม่กินนะบางท่านก็ไม่ค่อยอยากจะกินแต่ว่าอนุญาตให้กินได้อะไรประมาณนั้นใช่ไหมครับผม
ครับ นี่คือสิ่งที่
ครับ
ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนด้วยกับ หะดีษบทหนึ่ง
อืมครับผม
ที่เราเคยได้ยินกันอยู่เป็นประจำ
ครับ
ที่ ท่านมุอาซ
ครับ
นะครับนั่ง ไปพร้อมกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อืม บนพาหนะนะ
บนสัตว์บนพาหนะ
เป็นอูฐนะ ครับท่านมุอาซบินญะบัลนะครับผม
ครับ มุอาซบินญะบัล
ครับวัน
และท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ สอนท่านมุอาซในขณะนั้นเลย
ครับผม ครับผม
นะครับ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ เรียก
อืม
เวลาจะสอนเนี่ยต้องเรียก
คำพูดเพราะๆนะคำพูดแรงจูงใจเฉพาะเจาะจงไปครับผม
ต้องเรียกชื่อ เราจะสอนลูกๆของเราเราต้องเรียกชื่อ
ครับ ครับผมอันนี้เป็นข้อคิด
ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรียกยามุอาซ
โอ้เพราะมากนะ โอ้มุอาซเอ๋ยคำว่ายาเนี่ยขึ้นต้นแล้วเป็นคำที่เพราะคำให้เกียรติเลยนะ
ยามุอาซ และท่านมุอาซตอบ
ครับ
กลับไปว่ายังไงรู้ไหมครับ
ครับผม
ท่านมุอาซตอบกลับไปว่า ลับบัยกะยารอซูลุลลอฮ์
อัลลอฮฺอัก
วะซะดัย
อืม ครับผม
ขอรับ
ครับ ครับ
ท่านรอซูล
ครับอืมครับผม
ขอความสันติสุขจงประสบแด่ท่าน
ครับ
ขอให้ท่านมีความสุข
ครับ
โดยการ ตอบกลับไปในลักษณะเช่นนี้เนี่ย
ดีใจอ่ะ
ไม่ใช่
ครับผม
มีใครเรียกเราแล้วเราก็
เฮ้ย
ทำไม
<chuckles> อะไร
อะไร
เรียกอีกแล้ว
ฮะ
เป็นคำบางทีส่งไปอย่างดีเลยนะ <chuckles> ที่กลับมาหัวเหวี่ยงมาเลยหัวร้อนมาเลยอย่างนี้ก็ไม่มันก็ไม่สมดุลกัน
นี่คือลักษณะ
ต่างคนต่างให้เกียรติแหละครับผม
ขอ งผู้ที
ครับผ่ม
เป็นผู้รู้
ครับ
แล้วก็ผู้ที่เป็นผู้รับการเรียนรู้
ครับผม
ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย
ครับ
เรียกชื่อ
ครับ
ก็เรียกชื่อเต็ม
ครับอันนี้สำคัญนะอาจารย์ท่านผู้ชมครับเรื่องของการเรียกชื่อเต็มกันเต็มๆเนี่ยมันเป็นการให้เกียรติกันนะครับเป็นสิ่งที่ควรจะต้องทำด้วยนะครับในสังคมเราอย่าไปเรียกชื่อสั้นๆนะอับดุลเราะห์มานก็เรียกให้เต็มนะอะไรประมาณนี้ครับผม
ครับ เรียกยามุอาซยามุอาซเรียกแบบนี้3 ครั้ง
ครับ
ท่านมุอาซก็ตอบกลับแบบนี้ 3 ครั้งลับบัยกะยารอซูลุลลอฮ์วะซะดัย
รับใบกัน ครับอืม
ซึ่ง ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวในลักษณะเช่นนี้เนี่ย
ครับ
เพื่อที่จะบอกสิ่งที่สำคัญกับคนที่ มีความใกล้ชิด
ครับ
เรื่องที่มันยิ่งใหญ่ท่านรอซูลบอกว่าไง
ครับ
มามินอะฮัดินยะชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ซิดกันมินกอลบิฮิอิลลาฮะรอมะฮุลลอฮุอะลัยฮินนา ท่านรอซูลบอกกับมุอาซว่า ไม่มีคนหนึ่งคนใดที่ คนนั้นเขากล่า
ครับ
วชะฮาดะห์
ครับ
ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ มุฮัมมัดเป็นรอซูลของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยการกล่าวในลักษณะเช่นนี้เนี่ยเขากล่าวแบบจริงๆอ่ะซิดกอนมินกอนบี
อืม จากหัวใจก้นบึ้งหัวใจที่มีความอิคลาสบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์เลย
กล่าว
ครับ
แล้วก็กล่าวด้วยความรักในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืม ครับผม
กล่าวด้วยกับ การยอมรับในคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ใช้ไม่ใช่กล่าวแล้วก็ไม่ได้อัลลอฮ์ใช้ให้ทำ
ครับ ลอยๆอืม
แล้วก็ไม่ทำแล้วก็บอกว่า
ก็ได้ยิน ก็
ฉันกล่าวแล้ว
กล่าวลอยๆไปอย่างนั้นครับ
กล่าวแล้วก็ยืนหยัด
ครับผม
กล่าวแล้วก็ รักในการที่จะปฏิบัติตามอัลลอฮ์
ครับ ครับ
และรอซูลเชื่อฟัง
ครับ
อัลลอฮ์บอกอัลลอฮ์ ให้รอซูลนำมาบอกเป็นแบบอย่างปฏิบัติตาม
ครับ ครับ ครับ
ไม่ใช่ตั้งคำถามกลับไปว่าทำทำไม
อืมทำไมต้องทำด้วย
ทำไมต้องทำ
อา <laughs> ครับผม
อะไรประมาณนี้ ซึ่งถ้าหากว่าเขา กล่าวแล้วเขายังมีคำถาม
อืม
อื่นอยู่ในจิตใจของเขานั่นแสดงว่าไม่ซิดกอนมินกอนบิฮี
อืม อืมจากหัวใจของเขาไม่มีความซื่อสัตย์บริสุทธิ์เลย ครับความสัตย์จริงไม่มี
เขาไม่เชื่อ คนที่เชื่ออาจารย์อบูบักร
ครับ <chuckles> ครับผมครับ
ไปหยิบไอ้นั่นให้ผมหน่อยนี่
ทำไมต้องหยิบด้วยล่ะเออหยิบทำไม <chuckles> อะไร
ถ้าอาจารย์ไม่รักผมอาจารย์จะหยิบให้ผมไหม
เออ ถ้ารักกันหยิบให้
ถ้ารักเนี่ยคือไปหยิบให้
ใช่ใช่อืม
แต่ถ้าบอกว่ารักแล้วไม่ไปหยิบให้อ่ะ
อืมอันนี้
มันก็ไม่ใช่ความรักไง
มันไม่ใช่เป็นการแสดงออกที่ กับเนื้อเรื่องเนื้อหาของมันใช่ไหม
เพราะฉะนั้นคนที่กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์เนี่ย
อืม
มันจะต้องมีชูรูตอยู่ในนั้น
ครับใช่เงื่อนไขในความ
เงื่อนไขต่างๆนะครับที่จะต้องปฏิบัตินะครับมันจะมีอยู่8เงื่อนไขอันนี้เราเคยเรียนรู้ผ่านกันมาแล้ว
ครับผม ครับเหมือน ครับผม
ถ้ารอซูลบอกว่าใครที่กล่าวแล้วก็ซิดกอนมินกอนบิฮีเนี่ย
ครับ
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ให้นรกกับเขา
อืม ครับ
ไม่ให้เขาได้เข้านรกอ่ะ
ครับ
พอไม่ได้เข้านรกแล้วไปที่ไหนอ่ะ
แล้วเป็นไงที่มาที่ไป
มันไม่ได้อยู่ตรงกลางนะ
ตรงข้ามเลย
เขาจะได้เข้าสวรรค์
ไบนาฮูมา <chuckles> ฟิจันนะครับผม
ท่านมุอาซ ได้ยินสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอก
อืม ครับ ครับผม
ท่านมุอาซบอกว่าฉันจะไปบอกกับผู้คนดีไหม
อัลลอฮฺอักบัรครับผม
ฉันจะไปบอกกับคนอื่นๆดีไหม
ครับ
ท่านรอซูลบอกว่าอย่าได้ไปบอกกับคนอื่นๆสิ่งที่ฉันบอกกับท่านก็คือบอกกับท่าน
ครับ
เพราะถ้าหากว่าท่านไปบอกกับคนอื่นเนี่ยคนอื่นจะไม่ทำมาหากินอะไรเลย
<chuckles> <chuckles> ครับ
จะกล่าวคำคำนี้แล้วก็
อยู่ตลอด
จะอยู่กับอัลลอฮ์จะอยู่กับรอซูลโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลย
หะดีษนี้เราได้ยินบ่อยๆนะได้ยินบ่อยๆครับผม
ซิดกอนมินกอนบิฮีไงคือเขาไปเข้าใจว่าเขากล่าวด้วยกับคว
อ๋อกล่าวแล้วไม่ ครับผมอาจารย์
ามซื่อสัตย์
ครับ
ในสิ่งที่เขากล่าว แล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้สวรรค์กับเขาเขาก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
อืม อันนี้เป็นข้อคิดที่ดีมากนะ
ครับ
คนก็ทิ้งอย่างอื่นไปเลยการสัมมาอาชีพ
ทิ้งอย่างอื่นไปเลยท่านรอซูลบอกว่าไม่ต้องไปบอก
อะไรต่อมีอะไรครับเพียงแค่ช่วงเวลาแต่ขอให้ใจบริสุทธิ์หัวใจที่มีความสัตย์จริงก็แล้วกันกับการกล่าว
ใช่ แต่
ครับผม
ก่อนที่ท่านมุอาซจะเสียชีวิต
ครับ
ท่านมุอาซบินญะบัลบอก
ได้งาน
สิ่งนี้กับคนอื่น
ครับ
เพื่ออะไรครับ
อืม
เพื่อที่ว่าคนอื่นๆนั้นจะได้รู้ถึงสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเขา
อืม เป้าหมายในวจนะของท่านนบีนะฮะ
ท่านมุอาซ กลัวเรื่องของการกิตมานุลอิลม
อืมครับผม
การปกปิดความรู้
อืมซ่อนเร้นอำพรางเนี่ยนะ
การปกปิดความรู้แล้วไม่เอามาบอกไง
อืมโอ้โฮท่านกลัวว่าจะติดใจกับตรงนั้นเลยนะครับผม
ใช่ ท่านก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตท่านจึงนำสิ่งนี้มาบอก
ครับ ครับ แล้วก็ได้รับในเรื่องราวของหะดีษที่แต่ข้อเหตุผลตรงเนี้ยครับผมใช่ครับ
แต่ข้อคิดเนี่ย ข้อคิดมันคือการเรียนการสอนพี่น้อง
ทีนี้บางทีอาจารย์บางทีขออนุญาตบางทีก็มีคนบางท่านเขาก็จะบอกนี่ไงเราไม่ต้องทำอะไรแล้ววันๆหนึ่งเรากล่าวอะไรเท่าไรอย่างเดียวเลยแต่ถ้ากล่าวไปแล้วแล้วจุดประสงค์มุ่งหมายไม่ได้มีเรื่องของความ
ใช่ไงครับ
บริสุทธิ์เนี่ยนะครับความซื่อสัตย์อะไรจะเกิดขึ้นก็มันก็เหมือนกับคนที่เป็นลูกแล้วก็บอกว่ารักพ่อรักแม่ไปไหนใครก็บอกว่าเขาก็บอกว่ารักพ่อรักแม่เหลือเกินแต่เวลาอยู่ใกล้พ่อใกล้แม่เขาพ่อแม่บอกขอน้ำสักแก้วเถอะลูกลูกบอกมีมือมีเท้าไว้หยิบเอง อย่างนี้ก็ไม่ใช่แสดงผลว่าเขารักนะเหมือนกับการรักอัลลอฮ์รักรอซูลของพระองค์ก็เช่นกันนะครับแสดงออกปฏิบัติอย่างซื่อสัตย์ซื่อตรงแล้วก็จริงใจนั่นแหละครับผมอาจารย์
เมื่อท่านมุอาซรู้ในสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าคนที่กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ด้วยกับจิตใจที่บริสุทธิ์ด้วยกับจิตใจที่
ครับผม ครับผม
มีความศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงจะได้เข้าสู่สวงสวรรค์เนี่ย
ครับผม ครับผม
ท่านมุอาซ ไม่ใช่
ครับ
ท่านรู้แล้วก็ไม่ได้ทำในสิ่งนี้นะ
ครับผม
ท่านก็ทำ
อืม
เพราะฉะนั้นอัลอิลมุวัลอามัล
ต้องคู่กันนะ
ต้องคู่กัน
ครับผมจะขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ได้
ใช่เมื่อรู้แล้วจะต้อง
ครับผม
มีการปฏิบัติเมื่อรู้แล้วจะต้องมีการนำสิ่งที่เรารู้เพราะว่าสิ่งที่เรารู้มันมีประโยชน์
ไป ครับ ครับผม
ถ้าเราเก็บสิ่งที่มีประโยชน์ไว้โดยที่ไม่เอาไปให้ประโยชน์กับคนอื่นประโยชน์มันก็ตกอยู่
มันก็อยู่กันนั้นตาย
ที่เราอย่างเดียว
พอตายแล้วก็ไปเลยไม่มีเรียกว่าหวงสูตร
ใช่
<chuckles> ทำอาหารแล้วหวงสูตร <chuckles> อะไรประมาณนั้น
เราจึงเคยได้ยิน
ครับผม
นะครับ สิ่งที่ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เปรียบเทียบ
ครับ ครับ
ว่าความรู้เนี่ยมันเหมือนกับสายน้ำ
อืมครับผม
ที่ไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำถ้าเรากลับเก็บน้ำไว้เฉพาะ
ครับ อืม
เราอย่างเดียวเนี่ยที่ต่ำก็ไม่ได้รับน้ำก็ไม่ได้ประโยชน์
ครับ
เพราะฉะนั้นความรู้มันจะต้องไหล
อืม
ไป
ครับผม
ไหลจากเบื้องบนไปสู่เบื้องล่าง
ข้างล่างครับผม
เรารู้แล้วเราปฏิบัติแล้ว เราก็บอกต่อ
คนอื่นก็ได้รับประโยชน์ด้วยมาบอกกับเขาเป็นตัวอย่างให้กับเขานะฮะ
ใช่
ครับ
นะครับนี่คือสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้
ครับ
ทำไว้เป็นแบบอย่าง ต่อมา ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประการที่3
ครับ
ยุอัลลิมุลวุฟูดอัลลตี ตะฟุดดุอิลัยฮิชะรออิลอิสลาม ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนผ่านตัวแทน
อืมครับผม
อาจารย์บูบักบ้านอยู่ที่ไหน
บ้านอยู่บางบัวทอง
อ้าวมาไกลเนี่ยน้ำท่วมป่ะ
<laughs> น้ำท่วม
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 อาจารย์บูบักบ้านอยู่บางบัวทอง
<laughs> ครับผม
มาที่คลองสามวามินบุรี
ครับผม
ได้รับความรู้ไป
ครับ
สมมุตินะ
ครับ
ผมไม่มีความรู้ได้หรอก
อืมอาจารย์
ได้รับความรู้ไป
<laughs> ครับผม
อาจารย์อบูบักรเปรียบเสมือนตัวแทนของคนบางบัวทอง
อืมเรารู้สิ่งที่เป็นเรื่องราวของอิสลามเราก็นำไปบอกปฏิบัตินำไปบอกกัน
ใช่ เหมือนกับเด็กนักเรียนโรงเรียนสัทธชนเนี่ย
ครับผม
มาจากเหนือมาจาก
เหนือใต้อีสานออกตกมีหมดนะฮะ
มาทุกที่เลยเขาเป็นตัวแทนประจำภาค
ครับผม อาโอ้โฮใช่ๆเขาต้องนำเอาที่เขาเรียนรู้ไปบอกปฏิบัติไปบอกไง
เพราะว่าเมื่อเขาศึกษาเรียนรู้จากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาก็กลับบ้านเขาก็ไปสอนใครอ่ะ
ครับ ครับ คนในบ้าน
ไปสอนคนที่บ้าน
อย่างอันดับแรกเลยใช่ไหมตัวเองคนในบ้านคนทั่วๆไป
ตอนมาเนี่ยยังอ่านกุรอานยังไม่ได้เลย
อืม ครับผม
กลับไปอยู่บ้านไปเป็นอิหม่ามอ่ะ
โอ้พี่ อัลฮัมดุลิลละห์ได้เรียนรู้ไปแล้วได้ศึกษาไปแล้วแล้วกลับไปก็บอกต่อเป็นตัวอย่าง
ใช่ แล้วท่องจำได้หลายๆสุเราะห์ก็ไปอ่านหลายๆสุเราะห์ในละหมาด
อืม ครับผม ครับ
พ่อแม่เป็นไง
ดีใจชื่นใจน้ำตาไหล
ชื่นใจ
<chuckles> ชื่นใจ
เขาเป็นตัวแทน
ครับผม
ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้สูตรนี้นะในการที่จะให้คนที่อยู่ใน
ใช่
ต่างถิ่น
ครับผม
นะครับมาอยู่ในมะดีนะห์
ครับ
สอน เรียนรู้
อืม
กุรอานซุนนะห์เอากลับบ้านกลับไปบอกที่บ้าน
อืม ครับ อืมบัลลิกนะ บัลลิกูอันนีวะเลาอายะห์ก็ตาม
กลับ ไปบอกต่อที่บ้าน
ครับผม
นี่คือ งานหรือว่าสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวางไว้เป็นแนวทางให้พวกเราได้รู้
ครับ ครับ อัลฮัมดุลิลละห์
ท่านรอซูลบอกว่า อัรญุอูอิลาอะฮลิกุมฟะอัลลิมูฮุม
อืมครับผมอืมั
กล บไปที่บ้านของท่านแล้วก็ไปสอน
และไปสอนไปบอก
สิ่งต่างๆเหล่านี้ให้กับ ครอบครัวของท่านญาติพี่น้องของท่าน
อืม ครับผม ครับ
คนในหมู่บ้านของท่านคนในตำบลของท่านคนในมัสยิดของท่าน
ครับ ครับ
เราจึงได้เห็น สิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะ
إن للمتقين مفازا. حدائق وأعنابا.